เธอชื่อแววตา หญิงสาวหน้าตาธรรมดา แต่มีบางอย่างในตัวที่น่าจับตามอง แววตาเติบโตมากับยายในต่างจังหวัด พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเด็ก บ้านของเธออยู่ใกล้โรงเรียนมัธยมเล็กๆ กลางทุ่งนากับเสียงจักจั่น แววตาไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่ใครได้คุยกับเธอก็มักจะรู้สึกอบอุ่น ในวัยมัธยมต้น เธอเริ่มมีเพื่อนชายคนหนึ่งชื่อนัท นัทเป็นเด็กชายธรรมดาธรรมดาแต่ใจดี เขาชอบซื้อขนมมาแบ่งให้แววตา มักนั่งรอเธอกลับบ้านทุกเย็น สายตาของนัทที่มองเธอไม่ได้มีแค่คำว่าเพื่อน แววตารู้ตัว แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ วันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ฝนตกหนักจนไม่สามารถกลับบ้านได้ แววตากับนัทจึงเข้าไปหลบฝนในห้องเรียนว่าง เสียงฝนกระทบหลังคาดังเปาะแปะ อากาศเย็นกับความใกล้ชิดทำให้หัวใจของทั้งสองเต้นแรง นัทมองเธอแล้วเอ่ยคำบางคำ คำที่เธอไม่เคยได้ยินจากใครมาก่อน แววตาใจเต้น แต่ก็ยังยิ้มตอบเบาๆ เหมือนจะรู้ว่าต่อจากนี้ แววตาเราชอบเธอ คำนั้นดังขึ้นกลางความเงียบของห้องเรียนว่าง เสียงฝนยังคงกระทบหลังคา แต่ในใจของเธอกลับเงียบลงอย่างประหลาด แววตาหลบตา แต่ก็ไม่ปฏิเสธ มือของนัทยื่นมาใกล้ ไม่ได้แตะ แต่ใกล้พอจะรับรู้ถึงไออุ่น หัวใจของเธอเต้นรัว ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น นัทนั่งเงียบก่อนจะพูดอีกครั้งเบาๆ เราแค่อยากให้เธอรู้ ไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้ แววตาพยักหน้า ทั้งสองคนยังนั่งอยู่ตรงนั้น ใต้หลังคาห้องเรียน ท่ามกลางสายฝนที่ไม่มีทีท่าจะหยุด บรรยากาศมันพาไป แววตาเองก็ไม่แน่ใจว่าเธอรู้สึกยังไง เธอแค่รู้ว่า ครั้งแรกในชีวิตที่หัวใจเธอถูกแตะเบาๆ และมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ตามหลอกหลอนเธอไปอีกนาน หลังจากวันนั้นอะไรหลายอย่างก็เปลี่ยนไป นัทยังคงมารอแววตาทุกวัน แต่วันนี้เขาดูเงียบกว่าเดิม แววตาก็เงียบ เธอไม่กล้าสบตาเขาเหมือนก่อน แววตาเองก็ไม่แน่ใจว่าเธอรู้สึกยังไง เธอแค่รู้ว่า ครั้งแรกในชีวิตที่หัวใจเธอถูกแตะเบาๆ และมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ตามหลอกหลอนเธอไปอีกนาน หลังจากวันนั้นอะไรหลายอย่างก็เปลี่ยนไป นัดยังคงมารอแววตาทุกวัน แต่วันนี้เขาดูเงียบกว่าเดิม แววตาก็เงียบ เธอไม่กล้าสบตาเขาเหมือนก่อน ความสนิทสนมกลายเป็นความกล้าอากที่อธิบายไม่ถูก เพื่อนในห้องเริ่มแซว เริ่มถามว่าสองคนนั้นเป็นอะไรกัน แววตาได้แต่ยิ้ม แต่ในใจกลับว้าวุ่น บ่ายวันหนึ่ง ครูประกาศว่าห้องเรียนจะซ่อมพื้น นักเรียนต้องย้ายไปเรียนห้องรวม นัดกับแววตาได้นั่งติดกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีใครแซว แต่ทุกอย่างกลับเงียบเกินไป ระหว่างเรียน นิ้วของนัดแตะที่ข้อมือเธอเบาๆ แล้วก็รีบชักกลับ แววตาหันไปมอง แต่เขากลับก้มหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังเลิกเรียน แววตาถาม เมื่อไหร่จะเลิกเงียบใส่กัน นัดยิ้ม แต่รอยยิ้มของเขาเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ เรากลัวเธอจะเปลี่ยนไป เสียงเขาเบาแต่ชัดเจน แววตาไม่ตอบ เธอเพียงแค่เดินไปข้างหน้า โดยที่นัดเดินตามอยู่ข้างหลัง ในความเงียบ หัวใจสองดวงยังเต้นอยู่ แต่เต้นไม่พร้อมกัน
วันเสาร์ต้นเดือน โรงเรียนปิดเรียนกิจกรรม แววตาไม่กลับบ้าน เธอเลือกอยู่หอพักกับเพื่อนอีกสองคน ส่วนนัดก็มีกิจกรรมของเขา แต่ช่วงเย็นเขากลับโผล่มาอยู่หน้าหอ พร้อมถุงขนม ขวดน้ำหวาน กับรอยยิ้มที่เธอคุ้นเคย เราผ่านมาเลยแวะ เธอหายเงียบเลยนะ แววตาไม่ได้ตอบทันที เธอยิ้มบางๆ แล้วชวนเขาขึ้นมานั่งที่ระเบียง เพื่อนในหอออกไปซื้อของ มีเพียงเธอกับนัดและท้องฟ้ายามเย็น ลมพัดเบาๆ อากาศกำลังดี เสียงหมาเห่าหอนจากบ้านข้างๆ นัดนั่งเงียบ แล้วพูดคำเดิม เหมือนวันนั้นในห้องเรียน เรายังชอบเธออยู่นะ แววตาหลบสายตา แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ปฏิเสธ นัดขยับเข้ามาใกล้ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนวันแรก มือของเขาแตะหลังมือเธอ ช้าๆ นิ่งๆ และอบอุ่น ไม่ต้องมีคำพูดใด ก็รู้ว่าทั้งสองคนกำลังรู้สึกไปในทางเดียวกัน แสงสุดท้ายของวันค่อยๆหายไปหลังแนวต้นไม้ไกลๆ และนั่นคือค่ำคืนแรกที่หัวใจของแววตา เปิดรับใครสักคนอย่างแท้จริง เช้าวันถัดมา แววตาตื่นก่อนใคร เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนจะรอฟ้าบอกใครบางอย่าง ในใจเธอมีทั้งความสุขและความกลัว เมื่อคืนมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกอีกต่อไป นัดเดินมาส่งเธอที่โรงอาหาร จับมือเธอเบาๆ เหมือนทุกอย่างปกติ แต่สำหรับแววตา หัวใจเธอไม่เหมือนเดิม ช่วงบ่าย เพื่อนสนิทของเธอเดินเข้ามา สีหน้าดูจริงจังผิดปกติ เมื่อคืนนัดมาหาเธอใช่ไหมจังผิดปกติ เมื่อคืนนัดมาหาเธอใช่ไหม เพื่อนถามเสียงเบา แววตาไม่ตอบ เธอแค่ก้มหน้าแล้วถอนหายใจ เพื่อนจับมือเธอแน่น เราไม่ได้ว่า แค่อยากให้เธอระวังใจตัวเอง คืนนั้น แววตานอนไม่หลับ เธอคิดถึงคำพูดของเพื่อน และแววตาของนัดเมื่อคืน มันอบอุ่น แต่มันก็เร็วเกินไป เธอเริ่มถามตัวเองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือความรักหรือแค่ความหลง แววตาหยิบกระดาษมาเขียนอะไรบางอย่าง ไม่ใช่จดหมายถึงนัด แต่เป็นจดหมายถึงตัวเอง อย่าให้ความรู้สึกนำทางโดยไม่มีสติ เธอเขียนไว้แค่นั้น แล้วเธอก็นั่งมองคำคำนั้น จนกระทั่งหลับไปทั้งน้ำตา เวลาผ่านไปหลายปี แววตาเติบโตเป็นหญิงสาวที่สงบขึ้น เธอย้ายออกจากหมู่บ้าน เข้ามาเรียนในตัวเมืองใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยเจ็บในเรื่องแบบไหน ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยรักใครลึกซึ้งเพียงใด นัดไม่ได้หายไปจากชีวิตเธอทันที แต่เขาก็ไม่ได้อยู่กับเธอตลอดไป หลังจากวันนั้นทั้งสองยังคุยกัน แต่บางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเกลียด ไม่ใช่ความเสียใจ แต่มันคือความจริงที่ต่างคนต่างต้องยอมรับ แววตาไม่เคยโทษนัด เธอรู้ว่าทั้งหมดคือการตัดสินใจของตัวเอง เรื่องราวในวัยเรียนไม่ได้สวยหรูเสมอไป แต่ก็เป็นบทเรียนที่หล่อหลอมให้เธอเข้มแข็ง ทุกครั้งที่เธอมองเด็กมัธยมเดินจับมือกัน เธอจะยิ้มเบาๆ เพราะในใจเธอก็เคยมีรักแบบนั้น รักที่อ่อนโยน แต่ทิ้งรอยไว้ลึกจนลืมไม่ลง